นี่สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ดิฉันพาแม่มาดูกะปินะคะนี่ ที่ร้านที่เขาตากกะปินะคะ ทุกคนค่ะเราจะเปิดรับ pre-order กะปิแล้วนะคะของปีนี้ ใครที่แบบว่าเคย สั่งกะปิของดิฉันนะคะที่ฉันขายมาสองปีแล้วเธอ นี่แบบนี้เลย เคยสดๆแบบนี้เลยนะคะ มาจากทะเลนี่เธอดูสีเนื้อกะปิที่มันเป็นแบบ มาจากแบบสีเนื้อเคยแท้ๆเนี่ย มันดูน่าทานมากเลยนะ เมื่อกี้ที่ฉันชิมแล้วคือมันหวานนะ กะปิเนื้อเคยแท้นะคะ ไม่ใส่สีไม่ใส่สาร ไม่ผสมอะไรเลย ไม่ใส่เกลือนะคะ ทุกคน ไม่เหมือนแบบที่เขาแบบขายกันแบบ ที่มันเกรดไม่ดีนะคะเธอเขาผสมสี
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะทุกคนการันตีสินค้านะคะ
ผสมสีแล้วก็แบบ ใส่ผสมสีแล้วก็แบบ ใส่เกลือเยอะ มันไม่ใช่เนื้อ มันไม่มีความหอมความหวานของเนื้อเคยนะคะ อันนี้เคยสดๆเลยเนี่ยเขาไปลากมา เพิ่งมาจากทะเลนะคะ ก็จะมี
อันนู้นเดี๋ยวเธอไปถ่าย
หลายเนื้อนะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวไปถ่ายนู่นอะเป็นสดๆ
นี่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 
อันนี้แดดแรกค่ะ
อันนี้แดดแรกก็ต้องรออีกเท่าไหร่คะ
แดดแรกแล้วเดี๋ยวก็ช่วงเย็นพอหมาดแล้วเราก็เอาไปตำหมักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันค่ะ ถึงจะเอาไปตากแดดสองพร้อมขายค่ะใช่
อีกเดือนหนึ่งนะคะนะอันนี้ต้องอีกเดือนหนึ่งนะคะ ทุกคน แต่ว่ามีมีเนื้อที่พร้อมให้ออเดอร์แล้วนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวพาไปดูอยู่ข้างบน นี่เขาก็จะตากกันแบบนี้เลย ดีนะคะ วันนี้มีแดด ก็คือแบบฝนเอยอะไรเอยก็ลงกันแบบ หลายวันนะคะ แดดไม่มีตากกะปิไม่ได้ ทุกคนดู กะปิเนื้อสวยมาก เนื้อสวยมากมากแบบมากจริงๆ กะปิเมืองจันทร์กะปิเคยแท้นะคะ ปีนี้ขายอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทนะคะห้าร้อยกรัมราคาพร้อมส่ง ราคาเท่าปีที่แล้วเลย เพราะว่าเคยมันหายากค่ะ พายุมันเข้า ทุกคนพายุมันเข้า เคยมันมีน้อย แต่ว่าจะขายนะคะ อันนี้จะมีอยู่ประมาณสัก สองสามร้อยโลน่าจะได้เนาะ
สองร้อยเกือบสามร้อย
แค่สองร้อยโลเองนะทุกคน ฉะนั้นรีบสั่งนะ ถ้าเธออยากทานกัน รับ pre-order เลย ทักแชทได้เลยพร้อมขายอ่าเซตนี้ เซตนี้พร้อมพร้อมเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย ฮะ อันเนี้ยที่พร้อมพร้อมเสร็จเมื่อไหร่พร้อมขายเมื่อไหร่
อ่าอ่าเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะตำค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปตามอีกรอบเนาะ
ใช่ถ้าเอาไปตำอีกรอบค่ะ
แล้วก็
ถ้าแน่เลยก็วันที่หกพร้อมส่งเลย
อ่าวันที่หกพร้อมส่งฉะนั้นรับเปิดรับ pre-order เลย นะคะนี่คนทำเคยก็น่าคุ้นๆนะคะคุณแม่นะคะ <laughs> ตอนนี้เขามี เอฟ ซี นะคะดังแล้ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
คนดูคลิป
อี พี สามค่ะ
คนดูคลิปเป็นล้านนะคะทุกคนเนื้ออร่อยมากเนี่ยแม่ดิฉันก็คือไม่ทานกะปิที่ไหนเลยนะกะปิเจ้านี้เจ้าเดียวเลยตั้งแต่โบราณโบราณเอาอย่าไปถูกของเขาสิ
ค่ะ อืมก็ถูกได้
โบราณโบราณนะคะ อยากให้ได้กลิ่นมากเลยกลิ่นมันจะหอมกะปิเนื้อมันจะแบบ มีความด้วยความที่มันเป็นเคยแท้
กินที่นี่ที่เดียวและเจ้าเดียวค่ะ
นะคะเนื้อเคยแท้เขาก็จะมีความ
จะซื้อใส่ตู้ไว้ตุนไว้ทิ้งเป็นสี่ห้าโลเลยค่ะ
ความหวานความอะไร นี่นะฮะ มาดู เดี๋ยวต้องเอาไปตำอีกอยู่ดีนะคะทุกคนใส่ถุงมือสิไปจับกะปิเขาป่ะ เราต้องอันนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องไปตำอีก
เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูวิธีการตำหมักนะคะ
นี่ อ่า เดี๋ยวพาไปดูกรรมวิธีแต่ว่าใครจะสั่งกะปิตอนนี้รับออเดอร์นะเป็น pre-order นะคะวันที่หกพร้อมส่ง วันที่หกพร้อมส่งนะคะเซตแรกแต่ว่าชุดนี้จะต้องรออีกประมาณ เดือนหนึ่งซึ่งไม่จำเป็นต้องรอนะคะรีบสั่งรีบซื้อเลยเซตแรกพร้อมขายอันนี้เนี่ยเคยมาจากทะเลสดๆมันก็จะเป็นแบบนี้ใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ
นี่นี่มาแม่จะให้ไปถ่ายโน่นที่สดสดปิ๊งปิ๊งมานี่
ไป กว่าจะได้กินไม่ง่ายนะทุกคนกว่าจะได้กะปิทานดูดิเขาตากกันแบบนี้เลย
จะพาบอสลงเลเดี๋ยว
แดดดีมาก ลงเลอะไรเดี๋ยวจะเอารถไปล้างเนี่ย
อ้าว
นี่ค่ะทุกคน อืม ห้าร้อยกรัมสองร้อยสามสิบบาทห้าร้อยกรัมสองร้อยสามสิบบาทนะคะ สนใจทักแชทได้เลยนะจ๊ะเปิดรับ pre-order กะปิ แท้เมืองจันทร์นะจ๊ะกะปิเคยแท้ซึ่งตอนนี้ก็แท้อยู่ นะคะอ่ะแค่นี้แหละมาขายกะปินะคะใครสนใจก็ ทักแชทเลยตอนนี้เลยของมีน้อยนะบอกก่อนของมีน้อย
เลยสดสดนู่น